สวัสดีค่ะพี่น้องทุกคน พบพ้อกันมื้อนี้ก็อยู่ที่นาคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ หลังจากที่ว่าฝนตกพี่น้องเอ้ย 2 มื้อ 2 คืนละ น้ำมา น้ำพุมา ไหลวุ่นๆ พุ้นนะ โอ้ย เกือบไปท่วมปลายข้าวแล้วพี่น้อง ปลายข้าวก็ท่วมเราไม่เห็นนั่นละ น้ำมา น้ำมา พาพี่น้องเบิ่งชม เบิ่งบรรยากาศนู่นพี่น้องเอ้ย 2 มื้อ 2 คืน สัญญาณก็ไม่ค่อยดีไปเลยเด้อพี่น้องมื้อนี้ โอ้ย โหลดคลิปก็ไม่ได้ โอ้ เดี๋ยวเฮามาลุ้นมาเบิ่งกันเนาะว่า น้ำเกือบล้นคูเหมืองพี่น้องเอ้ย มา มา เด็กๆ มา มาเบิ่งน้ำแล้ว โอ้ย ผลึกน้ำไหลวนๆ เลยพี่น้องเอ้ย มีแต่น้ำ ปลาก็บ่มี น้ำหลายโพดหลายเกิน น้ำก็เกือบสิล้นคูเหมืองละ รอลิบรอลิบอยู่ เดี๋ยวเฮามาลุ้นกันเนาะพี่น้องเนาะ ฝนตกฟ้าดังฟ้าเหลื่อม 2 มื้อ 2 คืนพี่น้องเอ้ย บ่ได้ถ่ายคลิปสักเช้ามื้อนี้ละ โอ้ น้ำมา น้ำมา น้ำพุมา โอ้ น้ำท่อไหลวนๆ พี่น้องเอ้ย ทางบ้านพี่น้องเด้เนาะ เป็นจั่งใดเนาะ ตกอยู่บ่เนาะ โอ้ รถก็บ่มีที่จอดแล้วพี่น้องเอ้ย น้ำก็ท่วมมาท่วมรีสอร์ททุกคอยปูน รถก็ซาเล้งได้เอาไปจอดไว้ข้างนอกปู้นละ บ่มีหม่องจอดรถจอดเรือแล้ว ฝนตก มีแต่น้ำทั้งเบิด ฝั่งทางพี้ก็จ่งไว้เลี้ยงงัวเลี้ยงควาย ก็มีแต่น้ำทั้งเบิดพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เดี๋ยวเราค่อยละพาพี่น้องไปยกย่อเบิ่งกระดุงเนาะ ว่ามันละถึกอยู่บ่ หยุด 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 หมาน้อย หมาน้อย หยุด โอ้ หมาน้อยก็จะกินปลาเด้อ หยุด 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 หมาน้อยข้อยก็ขี้ดื้อ ขี้ดื้อ ยกสะดุ้งเบิ่งก่อนเด้อพี่น้องเด้อ มันละถึกอยู่บ่ ถืกอยู่พี่น้องเอ้ย ปลาซิว ถืกบ่หลาย ปลากำลังมา น้ำพุก็กำลังมา ปลาก็กำลังมา โอ้ กับปลากระตึกแต่เช้าพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย โฮมเดียวไว้ เอาไว้หมก พอได้กิน พอได้อยู่ได้กิน เดี๋ยวถ้ารอลุ้นเบิ่งเนาะว่าพันละฝนมันละตกซ้ำอีกอยู่บ่มื้อนี้ ข่าวเขาว่ามาวันที่ 13 แต่ว่ามาก่อน มาวันที่ 12 พี่น้อง คืนวันที่ 12 2 มื้อ 2 คืนละ 11 12 เพราะว่าเพิ่นก็ไปเฮ็ดงานอยู่ในบ้านพุ้นล่ะพี่น้องเอ้ย ย่างออกไป บ่มีหม่องจอดรถจอดเรือเลย อยู่อันรีสอร์ทก็ปู๊นได้จอดไว้ข้างนอก รถซาเล้งก็เอาเข้ามาไม่ได้ นี่ก็ขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ คลิปหน้าค่อยพ้อกัน ขอบคุณหลายๆ จ้า